ในคลิปนี้นะครับขอเสนอเรื่องราวของเจมี่วาร์ดี้นะครับชายผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างครับของสโมสรอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับรายละเอียดทั้งหมดจะมีอะไรบ้างไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเกมแชมเปี้ยนชิพคู่สำคัญครับทีมจ่าฝูงอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่เลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้เป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อวานนี้ครับเลสเตอร์ลงเล่นเกมนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลนะครับด้วยการบุกไปเยือนทีมอย่างเปรสตันนะครับความสำคัญในเกมนี้ของเลสเตอร์นะครับถ้าพวกเขาสามารถเก็บสามแต้มได้ก็จะการันตีการคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ไปทันทีนะครับสำหรับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพครับและเมื่อวานนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวังครับบุกไปชนะทีมอย่างเปรสตันถึงถิ่นครับสามประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูนะครับจากเจมี่วาร์ดี้นะครับยิงคนเดียวสองประตูครับในนาทีที่สามสิบหกครับแล้วก็นาทีที่ห้าสิบสองส่วนอีกหนึ่งประตูนะครับได้จากทางเคซี่แม็กอาร์ทีนะครับในนาทีที่หกสิบเจ็ดครับจบเกมนี้ครับเลสเตอร์ก็บุกไปชนะทีมอย่างเปรสตันสามประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่งจากการเก็บสามแต้มได้ในเกมนัดนี้ของเลสเตอร์นะครับส่งผลให้พวกเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพไปทันทีนะครับโดยเลสเตอร์ครับตอนนี้ลงเล่นไปสี่สิบห้านัดครับชนะคู่แข่งไปสามสิบเอ็ดนัดเสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่สิบเกมเท่านั้นนะครับแล้วก็ยิงประตูใส่คู่แข่งไปแปดสิบเก้าลูกครับยิงประตูได้มากที่สุดในศึกแชมเปี้ยนชิพครับแล้วก็เสียประตูไปสามสิบเก้าลูกมีเก้าสิบเจ็ดแต้มครับตอนนี้นำหน้าทีมรองจ่าฝูงอย่างลีดยูไนเต็ดครับอยู่เจ็ดแต้มด้วยกันนะครับและทีมอันดับที่สามนะครับซึ่งตอนหน้านี้ก็มีโอกาสในการลุ้นแชมป์อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้นี่แต้มนี่ขาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางอิปสวิชครับลงเล่นไปสี่สิบสี่นัดนะครับมีเก้าสิบแต้มครับต่อให้ชนะในอีกสองเกมที่เหลือก็ไล่เลสเตอร์ไม่ทันอยู่ดีครับเลสเตอร์ก็คว้าแชมป์ไปครองในที่สุดครับฤดูกาลนี้ขอแสดงความยินดีกับสโมสรอย่างเลสเตอร์ซิตี้ด้วยแหละครับ สำหรับฤดูกาลนี้นะครับก็ถือเป็นฤดูกาลที่ไม่ง่ายซะเลยครับสำหรับสโมสรอย่างเลสเตอร์ครับถึงแม้ว่าเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างร้อนแรงครับด้วยการชนะติดๆกันมาหลายเกมครับหลายๆฝ่ายก็คาดว่าน่าจะสบายๆครับสำหรับเลสเตอร์แต่อย่างไรก็ตามครับช่วงกลางฤดูกาลครับเลสเตอร์มีปัญหาฟอร์มตกนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องที่โดนกล่าวหาว่าทำผิดกฎการเงินนะครับแล้วก็มีข่าวว่าจะโดนตัดแต้มด้วยแต่สุดท้ายแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านมาได้ทั้งหมดและช่วงปลายฤดูกาลครับเลสเตอร์ก็มาเร่งเครื่องและสุดท้ายก็เข้าป้ายครับด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพไปครองได้สำเร็จนะครับ แน่นอนแล้วครับจากการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ครับก็ต้องขอปรบมือดังๆนะครับให้กับทางเอนโซมาเรสกานะครับและก็นักเตะทุกๆคนนะครับฤดูกาลนี้ก็ถือว่าฝ่าฟันอุปสรรคกันมาได้แต่อย่างไรก็ตามครับในคลิปนี้ขอพูดถึงโดยเฉพาะนักเตะอย่างเจมี่วาร์ดี้กันสักหน่อยนะครับเพราะฤดูกาลนี้นะครับเขาก็ยังเป็นที่พึ่งยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเลสเตอร์เหมือนเดิมครับฤดูกาลนี้ซัดไปถึงสิบแปดประตูด้วยกันแหละครับ สำหรับนักเตะอย่างเจมี่วาร์ดี้นะครับย้อนกลับไปนะครับเขาอยู่กับทีมครับตอนเลื่อนชั้นไปสู่พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบสี่ เจมี่วาร์ดี้นะครับก็ช่วยทีมนะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปี สองพันสิบหก ครับเขาอยู่กับทีมนะครับตอนคว้าแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ ครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเขาอยู่กับทีมครับตอนคว้าแชมป์ฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับแล้วเขาก็อยู่กับทีมนะครับในตอนที่เลสเตอร์ตกชั้นร่วงสู่แชมเปี้ยนชิพในปี สองพันยี่สิบสาม ครับแล้วเขาเลือกอยู่กับทีมต่อนะครับแม้จะได้รับข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเขาเลือกอยู่สู้ต่อครับเพื่อช่วยทีมกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งและก็ทำได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับและล่าสุดครับก็ช่วยทีมนะครับคว้าแชมป์นะครับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จนะครับสำหรับทางเจมี่วาร์ดี้โดยฤดูกาลนี้ครับเจ้าตัวครับลงเล่นไป สามสิบสี่ เกมให้กับเลสเตอร์นะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพโดยยิงไปทั้งหมด สิบแปด ประตูด้วยกันนะครับและนี่นะครับก็คือความสุดยอดครับของชายที่ชื่อว่าเจมี่วาร์ดี้ผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสโมสรอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับ และนี่แหละครับก็คือความสุดยอดครับของชายวัย สามสิบเจ็ด ปีที่ชื่อว่าเจมี่วาร์ดี้นะครับผู้ซึ่งจงรักภักดีต่อสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับสุดยอดครับสุดยอดที่สุดเลยครับฤดูกาลหน้าก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าเจมี่วาร์ดี้จะรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปได้อีกนานขนาดไหนนะครับแต่แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับปรบมือให้ดังๆเลยครับกับทางเจมี่วาร์ดี้ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการกลับสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งของเลสเตอร์ซิตี้และปีนี้สามารถคว้าแชมป์ได้ด้วยนะครับแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับทางเจมี่วาร์ดี้ฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้คุณได้ดูกันไหมครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับชายคนนี้ครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ